อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สวัสดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวโพดเฮา สองต้น สองต้น วันนี้เข้าสวนแต่เช้านะคะ ปกติก็บ่ได้ค่อยเข้า <laughs> มีแต่น้องโตโน่เข้าเนาะ มาดูบรรยากาศยามเช้าของเรานะครับวันนี้ บากต้นไม้ออกละแปนเบิดพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็บ่แจ่มใสยามเช้า แบบสลัวมัวๆ แนวใดบุ ข้าวโพดเฮาก็งามแหละ จะท่วมหัวแล้วเด้ เริ่มใส่ดอกนำ เริ่มใส่ดอกแล้ว เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเนาะ แล้วก็ถมราก ถมโคลนมัน ถมเหง้า หมากพริกก็งามอีหลีดะ จักหมากพริกอาเทน จักหมากพริกอันแม่ต้า จักหมากพริกแม่มีบ่ <laughs> จักพริกไผนี่ ปลูกใส่กัน บ่คิดว่าสิงามขนาดนี้ หมากพริกขาวพี่น้องเอ้ย แตงโมนี่ยังบ่ได้กินเลยค่ะพี่น้อง ตายถิ่มซื่อๆ งัวกินเครือมันเบิด หมากอึผัดยังได้ มันนี่ก็ยัง นี่ก็งาม มันก็ได้ บ่ได้รดน้ำซ้ำ อันจะเป็นมันม่วงนะคะ ไม่ใช่ อันนี้มันเหลืองเนาะ อันนี้มันม่วง มันม่วงนะ ยอดออกสีขาวๆ ม่วงๆ สีเขียวม่วง แต่ว่ามันอันนี้จะเป็นมันใจเหลืองเนาะ ยอดจะเป็นสีม่วง สีอันเคิน สีแหล่ๆ บ้านเฮาเอิ้น ออกแดงๆ หน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแหล่เบิดใบ ม่วงเบิดใบเนาะ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นขอบม่วงเฉยๆ มันหัวแดงค่ะ จักสีหยังดอกบ้านเฮาเอิ้น สีแหล่ สีแหล่แดง แดงแหล่ <laughs> อ้าว ใครมาไขประตูไว้ เดี๋ยว ใครไขประตูไว้ตรงนี้ อัดไว้ก่อน เดี๋ยวงัวเข้า ใช้ไฟอยู่แต่ว่ากันไว้พี่น้อง แปนเบิดเลยบัดนี้นะ เหลือแต่กอไผ่ กกฝางสองต้นหั่นก็เอาลงเบิดเลย กกคูนทางนี้ก็เอาลงเบิดเลย กกฝางหว่างต้นอัน หว่างคอกงัวนี่ก็เอาลง แปนเบิดบัดนี้นะ แปนจะเป็นตาย้าน <laughs> เว้ากับคุณอา คุณอา โอ้ย แปนจะเป็นตาย้าน ข้าวโพดนี่เฮาบ่ได้หดแล้ว เพราะเฮาปล่อยน้ำใส่ มื้อสองมื้อพุ้นแหละสิหด หดเฉพาะตัวที่มันบ่เปียก ตัวที่มันเปียกเฮาก็บ่หดเนาะ มันเริ่มใส่ดอกแล้วได้พี่น้องเอ้ย เริ่มแล้ว นี่จะเป็นพั่วหมากดอกมันเลย แต่ว่าบ่ทันได้บานดอก บ่ทันได้ ยังหากะเริ่มเนาะ ต้นใหญ่นี่ เป็นพั่วดอกแล้วได้นี่ ในใส่นี่ให้เบิ่ง นี่ เป็นพั่วดอกแล้วนะคะ ตัวนี้ยัง อยู่บ่อยู่กะหมุนป่าข้าวโพดให้มัน อันนั้นเจ้าของ โอ๊ย คันคาย อันนี้นะทั้งเป็ดทั้งงัวกิน ตอนงัวมันเข้ามา แล้วก็เป็ดก็ปล่อยเข้ามาเลย กินหมดแล้วก็เกิดบ่ซ้ำกันบัดนี้ อุ้ย เหน็บผักแล้วได้ค่ะพี่น้องค่ะ สังเกตไหม เหน็บผักแล้วนี่ นี่ นี่ ค่ะ เริ่มเหน็บผักแล้วค่ะ เอ้า สิมาเป็นหยังสิคือไวแท้นี่ เหน็บผักแล้วก็เริ่มใส่ดอกแล้วบัดนี้ นี่ เริ่มใส่ดอกแล้วค่ะ นี่ก็เหน็บแล้ว เอ้า คือไวแท้ เอ้า เหน็บผักเลย อุ้ย บ่ได้หดหมากพริกโดนแล้ว ลาสายมาหดหมากพริกก่อนพี่น้อง หมากพริกก็พอเก็บอีกแหละ แล้วสิหดน้ำซะก่อนสิเก็บ อันนี้หว่านผักหอมป้อม นี่ก็เอาเฟืองถมหน่อยนี่หว่า อ้าว ดูปลา เอ้า พี่น้อง น้องเพิ่งสังเกต <laughs> เอ้า เมื่อก่อนนั้นมันซูม มันซูม มันซูมเลยทีละขั้น แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้มันแบบมีเลข 2 เลข 5 มาเลย เออ สบายแล้วบัดนี้ บ่ต้องยากรูด แบบว่าจับจึกมันก็ซูมวึบซี้นะ เออ คักเว้ย กระเทียมก็บ่ได้เก็บเบิดซ้ำ ยังบ่ได้หาขุดซ้ำ บ่เห็นซ้ำ เปิดน้ำก่อนว่ามีไหม คิดว่าฝนสิตก เมื่อคืนก็บ่ตก เราจะรด เราจะรด <laughs> เราจะรดหมากพริกก่อนค่ะพี่น้อง ยามเช้าเนาะ จะใส่สายยางหด บ่ได้ตักหดแล้ว เพราะว่าหยัง เพราะบ่ได้ค่อยเปิดน้ำใส่ถัง อีกอย่างมันก็ต้องการน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้แหละ เหี่ยวมานำ พอเก็บได้ เมื่อก่อนนะน้องเพิ่งเก็บไป เก็บตากไว้กินเจ้าของ หมากถั่วกะหลายสุดเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ยังหลายอยู่ทางในพุ้น โอ้ย โอ้ย เอาบักใหญ่กินก่อน นี่ไง หมากบวบก็ยังหลาย แล้วมีดอกฟาง ดอกหมากบ่ค่อยมี เมื่อจุดดอกฟางมันยังสิเป็นดอกหมาก มาเก็บแล้วก็แก่แล้วก็ใหญ่ แก่ถิ่มซื่อๆ เสียดาย ดอกไม้อาเทิง เฮาปล่อยนี่มันสิกุ้มหลายๆมื้อ ตาคดกุ้มอยู่ดอก มันหากบ่โดนเนาะ เหลือข้าวโพดไฮ่เดียว ไฮ่ที่สองก็หากะเริ่ม แล้วก็ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ฝุ่น มาเร็วๆ มา มาไว มาแต่ไส โอ้ย ชาบู <laughs> หูมันจะเป็นหยัง หูมันน่ะแบบไข่ ไข่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไป ไปเลาะไป ไปเลาะทางใดก็ไป เบิ่งน้ำกับหมากพริกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ได้เก็บบรรยากาศยามเช้าไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ หดสวนหดหยังก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ชาบู ชาบู <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนนางวะ บรรยากาศดีอะดียามเช้าเนาะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันค่ะ